ถวายพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ให้ทรงใช้เป็นการส่วนพระองค์จะใช้อะไรก็ได้ พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเมื่อครองราชย์ปุ๊บท่านก็ไม่รับพระราชทานคืนให้รัฐบาล ส่วนรัฐบาลจะเอาไปทำอะไรผมไม่ทราบ รัชกาลนี้มีการเปลี่ยนแปลงคือมีการรวมหน่วยงานที่ถวายอารักขาทั้งหมดเนี่ยเข้ามาเป็นหน่วยงานเดียวกัน เดิมเนี่ยอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่กองทัพบก อยู่กองทัพเรือกองทัพอากาศ แล้วก็มีนาย2คนก็คือนายที่ต้นสังกัดกับการมาถวายอารักขาเป็นราชองครักษ์ปรากฏว่าก็มีปัญหาขาด Unity of Command เอกภาพในการบังคับบัญชา พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลนี้ท่านก็เลยโปรดให้รวมหน่วยงานทั้งหมดที่เคยกระจัดกระจายเนี่ยขึ้นมาเป็นหน่วยงานเดียวกัน ชื่อหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ หรือเรียกสั้นๆว่านทปพรอ นทปพรอเนี่ยนะครับขึ้นตรงกับพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็มีพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด รองผู้บัญชาการก็คือสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินี แล้วก็เสนาธิการก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาคราวนี้นทปพรอเนี่ยนะครับก็โอนเงินเดือนจากสังกัดต่างๆ ที่เดิมอยู่ตำรวจอยู่กองทัพบกกองทัพเรือทัพอากาศเนี่ยก็เป็นเงินเดือนของราชการเดิมนั่นแหละครับในหน่วยราชการในพระองค์มีข้าราชการประมาณ 14,000 คนนะฮะมีหน่วยงาน 3 หน่วยงาน ก็คือสำนักพระราชวังเป็นหน่วยงานที่ 1 ถามว่าประเทศไม่มีสำนักพระราชวังได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ ทุกประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ก็มีสำนักพระราชวังคอยประสานระหว่างรัฐบาลกับพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็นทปพรอ ก็ทำหน้าที่เป็น Royal Guard นะฮะซึ่งทุกประเทศทั่วโลกก็มีอย่างนี้หมด อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยประมาณ 30,000 ล้านเหรียญต่อปีในการอารักขาประธานาธิบดีอเมริกาคนเดียว 30,000 ล้านเหรียญต่อปี เราใช้อยู่ประมาณ 8,000 ล้าน ซึ่งน้อยมากนะแล้ว 8,000 ล้านนี่รวมสำนักพระราชวังแล้วด้วยนะฮะ แล้วก็มีสำนักงานองคมนตรี หน่วยราชการในพระองค์ 3 หน่วยเนี่ยได้งบรวมกันประมาณ 8,000 ล้าน แล้วเป็นค่าจ้างเงินเดือนไปแล้วประมาณ 7,900 ล้านด้วยซ้ำน้อยมากแต่งานเยอะ เงินที่จ้างเนี่ยไม่พอ อัตรากำลังไม่พอ พระเจ้าอยู่หัวก็เลยทรงใช้เงินส่วนพระองค์ที่เรียกว่าททน.ททน.ย่อมาจากท้ายที่นั่ง ทรงจ้างข้าราชการรับใช้ส่วนพระองค์เองเนี่ยนะฮะด้วยเงินส่วนพระองค์แล้วก็ในการดูแลอย่างสำนักพระราชวังถ้าจะซื้อคอมพิวเตอร์ก็ต้องขอพระราชทานเงินส่วนพระองค์ ก็ทุกอย่างอะครับเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ทั้งหมดฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาษีประชาชนเลย โครงการพระราชดำริเนี่ยเป็นโครงการที่พระเจ้าแผ่นดินทรงริเริ่มเพราะว่าถ้ารอราชการมันช้าพอทำเสร็จแล้วก็กลับไปโอนเป็นของราชการเหมือนเดิม อย่างผมชอบยกตัวอย่างเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยป้องกันน้ำท่วมนครนายกสร้างโดยพระราชดำริคนได้รับงบสร้างคือกรมชลประทานค่าดูแลเขื่อนปีหนึ่งสมมุติ50 ล้านกรมชลประทานเป็นคนจับพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้จับแต่ คนที่เอามาใส่ร้ายก็เอางบเหล่านี้มารวมกันทั้งนั้นที่ถามว่าเขื่อนเป็นประโยชน์กับใครเป็นประโยชน์กับพระเจ้าอยู่หัวหรือคำตอบก็คือเขื่อนเป็นประโยชน์กับประชาชนเพียงแค่เป็นพระราชดำริ ก็เอาเงินมารวมที่บอกว่าโครงการพระราชดำริเนี่ย30,000 กว่าล้านไม่ใช่เพราะมีพระราชดำริว่าโครงการพระราชดำริเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยให้หน่วยราชการเป็นคนดูแลเป็นงานประจำท่านเป็นคนริเริ่มแล้วหน่วยราชการเป็นคนรับสนองพระบรมราชโองการแต่หน่วยราชการทุกที่จะทำได้ดีหมดไหมผมก็ไม่เชื่อ คือเงินที่ถวายประชาชนถวายเนี่ยนะฮะทรงทำบัญชีแยกไว้ต่างหากเป็นกองกองแยกเงินออกไม่ได้เอาไปใช้ส่วนพระองค์นะฮะเงินที่เป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เองก็เป็นจำนวนมากนะครับอย่างราชทานปันสุขเนี่ยเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ทั้งนั้นนะครับคราวนี้เงินที่พระราชทานให้ศิริราชเนี่ยเป็นเงินที่ประชาชนร่วมกันทูลเกล้าถวายตอนงานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้หลายร้อยล้านเนี่ยก็พระราชทานให้ศิริราชนะแล้วก็มีเงินที่ประชาชนทูลเกล้าถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยแล้วแต่ว่าประชาชนถวายมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรก็ทรงแยกเงินเป็นกองกองแล้วก็ทรงใช้ตามวัตถุประสงค์ที่ประชาชน ถวาย การที่พระเจ้าแผ่นดินร่ำรวยเนี่ยเป็นเรื่องดีเพราะว่าทำให้ทรงมีพระราชทรัพย์ที่จะช่วยเหลือประชาชนในกรณีที่ประชาชนเดือดร้อนถ้าพระเจ้าแผ่นดินเป็นยาจกยากจนเนี่ยจะช่วยเหลือประชาชนได้อย่างไรถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะเข้าใจได้ก็ไปลองดูสิฮะว่ามหาเศรษฐีเมืองไทยคนไหนที่มีทรัพย์สินประมาณเท่ากับพระองค์ท่านแล้วทำบุญให้ช่วยเหลือประชาชนเท่ากับพระองค์ท่านไหมผมกล้าท้าเลยว่าไม่มี